PaNiNewReview วันนี้พาทุกคนมาที่โซลการ์เด้นนะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตัวนี้นะจะเป็นซุปโสมหอยเป๋าฮื้อนี่ปิ้งย่าง และนี่ก็คือซุปจังกงรสเผ็ดมันคือซุปต้มยำเกาหลีนั่นเองนะทุกคนนี่หลากหลายเมนูเลยนะที่นี่ จับเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ ตรงนี้ตักเองได้เลยนะทุกคนนี่หลากหลายเมนูหลากหลายอย่างให้เลือกมากมายนี่เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้กันนี่อันนี้ก็ตักเองได้เลย สีสันน่าทานมาก น้ำจิ้มมีหลายแบบนะ เริ่มจากน้ำจิ้มนี้เลยพริกเกาหลี หม้อไฟ อันซัมซัมจังนี่แล้วตรงนี้ น้ำนะ มีให้เลือกเยอะมาก ไอติม ผลไม้ มีปีโป้ด้วย